สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาชม นครราชสีมาครับยามค่ำคืนนะครับจาก โคกกรวด นครราชสีมานะครับเข้าสู่ตัวเมืองนครราชสีมานะครับ ซึ่งจะออกไปทาง ตำบลมะเริงนะครับซึ่งจะแยกออกไปทาง จักราชนะครับออกไปบุรีรัมย์นะครับ ให้มาดู กล้องนะครับวันนี้จะรีวิวกล้องว่าวิ่งในเวลากลางคืน ของกล้องรุ่น T เก้าห้าศูนย์ SE Pro จะเป็นยังไงนะครับก็ตามมาดูเลยครับ เห็นได้ว่าไฟ ของหน้ารถ นะครับเฉพาะไฟหน้ารถนี่ก็ทำให้แสงสว่างของกล้องเนี่ย เห็นได้ ทัศนียภาพนะครับ ก็สว่างพอสมควรนะครับ ยิ่งมีไฟถนน เสาต่างๆเสาไฟต่างๆแล้วก็มันก็สว่างขึ้นนะครับ ก็ดูบรรยากาศ นะครับเข้าสู่นครราชสีมานะครับ ผ่านเส้นทาง มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมานะครับเพื่อจะออกไปสู่ โชคชัยนะครับ เห็นว่ากล้องตัวนี้ก็พอใช้ได้นะราคาที่ไม่แพงนะครับจับต้องได้นะครับ แสงสว่าง ที่มา ก็ จะมีจากไฟเสาถนนบ้างไฟรถบ้างไฟอะไรต่างๆมากมายนะครับมันก็เลยทำให้กล้อง มืดบ้างสว่างบ้างนะครับตาม ถ้าไม่มีไฟอะไรเลยเนี่ยเฉพาะไฟหน้ารถอย่างเดียวเนี่ยมันก็สว่างนะครับ กล้องตัวนี้ สามารถที่มองเห็นทัศนียภาพ รอบข้าง ด้านหน้าได้นะครับทัศนียภาพด้านหน้าได้โดยชัดเจนนะครับ เห็นได้ว่ารถทางด้านขวาเนี่ย เห็นชัดเจนเลยนะครับ ช่วงนี้ก็จะเข้าสู่ ถนน วงแหวน รอบนอกของจังหวัดนครราชสีมานะครับมันจะมี ถนนอยู่สองเส้นนะครับถนน ทาง เลี่ยงเมืองนะครับอันนี้ก็คือทางเลี่ยงเมือง เส้นหนึ่งนะครับ ถ้าเลยจากตรงนี้ไปอีกก็จะเป็น ถนน สะพานข้ามนะครับจอแยกจอหอนะครับ ต่อจากนั้นก็จะเข้าสู่ ถนนหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏ นครราชสีมาครับ
ระวังรถนั่น
ก็มาดูทัศนียภาพในเวลากลางคืนของ จังหวัดนครราชสีมานะครับ คลิปนี้ก็มีแต่ถนน กับถนนในเวลากลางคืนนะครับที่เมืองย่าโม พอดีมีโอกาสได้ไป ธุระทางฝั่งโน้นนะครับเมื่อก่อนก็อยู่ ที่นี่มา หลายสิบปีนะครับที่จังหวัดนครราชสีมา ตอนนี้ก็กลับไปอยู่ที่บ้านแล้วครับที่อุบลราชธานี ด้านหน้านี่เป็น แยก จอหอนะครับ ต่อไปก็เข้าสู่ถนนหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏ นครราชสีมานะครับจากแยกจอหอตรงไปนะครับถ้าเลี้ยวซ้ายก็ออกขอนแก่นนะครับเลี้ยวขวาก็สู่ เข้าสู่สระบุรีนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ เห็นว่ากล้องนี่ถ้า จอดรถ ติดติดกันเนี่ยไฟส่องของหน้ารถมันจะไป ชนตรง ท้ายรถนะครับมันก็จะไม่เห็นความ สว่างของกล้องนะครับถ้า หลุดออกมาจาก ท้ายรถนะครับมันก็จะเห็นไฟ กล้องไฟไฟรถนะครับ เห็นว่าถนนชัดเจนเห็นเส้นประชัดเจนนะครับ เข้าสู่ถนนหน้า มหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับ การจราจรหนาแน่นมากปัจจุบัน ซึ่งเมื่อก่อนไม่ ไม่มี รถรามากขนาดนี้นะครับ การขยายตัวของเมืองก็มากขึ้น เมืองก็ เจริญเติบโตนะครับ ถนนทางก็มากขึ้นรถราก็มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการขับรถในเวลากลางวันหรือกลางคืนที่นครราชสีมานี่ รถหนาแน่นมากนะครับ บางทีติดไฟแดงยาวเหยียดนะครับเพราะว่าแยกมันเยอะ แยกเยอะรถก็เยอะนะครับผ่านไปได้แต่ละคันแต่ละคันเนี่ยต้องติดกันมีอย่างเดียวคือทางอ้อมเมืองนะครับไม่ต้องเข้าสู่ตัวเมืองนะครับถ้าใครจะผ่าน ถ้ามีธุระปะปังค่อยเข้านะครับถ้าไม่มีความจำเป็นก็ออกนอกเมือง มาจากอุบลก็เข้าสู่โชคชัย นะครับ เข้าตรงไปสระบุรีเลย ช่วงนี้ยังเป็นหน้า มหาวิทยาลัยราชภัฏอยู่นะครับ การจราจรจะหนาแน่นเพราะว่ากลางคืนช่วงนี้จะมีไนท์บาซ่า ไนท์บาซ่ารถ หนาแน่นมาก ที่จอดรถก็ไม่ค่อยมีก็ต้องมาจอดข้างถนนกันนะครับ ก็ต้องใช้ความระมัดระวัง ทั้งรถมอเตอร์ไซค์พวกของนักศึกษาอีกนะครับ ตอนเลิกเรียนอะไร กลางวันนี่ก็ พอสมควรนะครับเส้นนี้ ต่อไปก็จะเข้าสู่แยกสามแยกนะครับที่จะออกซ้ายไปสู่โชคชัยนะครับ เส้นทางไปโชคชัยนะครับถึงสามแยกก็จะเลี้ยวซ้ายออกจักรราชแล้วก็เข้าสู่บุรีรัมย์นะครับ หรือถ้าตรงไปก็เป็นโชคชัยแล้วก็เลี้ยวซ้าย ตรงไปอุบลราชธานีนะครับเลี้ยวขวาก็ไป ปักธงชัยนะครับออก นครนายกนะครับปราจีนบุรีนะครับ
เรียน
สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรให้ดู ทัศนียภาพในเวลาค่ำคืนของจังหวัดนครราชสีมาก็แล้วกันนะครับ ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณที่รับชมและก็ติดตามครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรดูกันยาวๆในเวลากลางคืนกล้องติดรถ T เก้าห้าศูนย์ SE Pro นะครับจะเห็นว่าราคาก็ไม่แพง น่าใช้นะครับ ก็มารีวิวกลางคืนให้ดูนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นทางเลือกหรือเป็นแนวทางในการตัดสินใจซื้อกล้องแต่ละตัวนะครับ ผมนี่ใช้กล้องเยอะมากกล้องติดรถนี่ ชัดก็ไม่ชัดบางตัวก็ไม่ชัดบางทีก็ กลางคืนนี่มองไม่เห็นอะไรเลยนะครับอย่างกล้องตัวนี้ยังพอใช้ได้นะครับถือว่าใช้ได้มากทีเดียวนะครับราคาก็ไม่แพง ไม่เกินแปดร้อยนะครับ T เก้าห้าศูนย์ SE Pro นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ
ตั้งตั้งไว้ได้
เลี้ยวซ้ายเลย เลี้ยวขวามือเลี้ยว ขวามือ
คุณพ่อขา ขอช้าลงหน่อยค่ะ